รู้สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกมนี้นะ ก็คือ ผมได้เล่นก่อนหน้านี้แล้วผมก็เลยมีของ ผมผม ผมอยู่หนึ่งวันผมตายแล้วผมไม่รู้นะวัน ว่าตอนนี้ผมจะอยู่ได้เท่าไหร่นะ อยู่ได้ถึงห้าวันไหมไปดูกันเลย ไปกด นี่ โอเค ทีนี้เสียงจะเบาเลยนะ เสียงเกมมันอาจจะเบานะทุกคน ถ้าเล่นในโทรศัพท์เสียงจะเบามากนะ เราสบายหู ถ้าเราตีเดินเข้าไปตีเนี่ยมันจะลด เยอะกว่า ให้เราสร้าง ที่ปักฐานนะ ถ้าเราสร้างถิ่นของเรานะ วิ่งไปแล้ว แอปเปิลนะผมไม่สนแล้วนะ นี่ผมเอานิ้ววางไว้ในบ้าน นี่คือบ้านผม ผมจะปัก แล้วผมก็จะตั้งหลักอยู่ที่นี่ด้วย ผมวางผิดนะ ทุบนานด้วย อยู่ได้ปะเนี้ย ขวางอย่างนี้ ทุกคนมันอยู่ไม่ได้แน่เลยอะ โอ้โห นี่คือสร้างประตูนะ วางอย่างนี้ บวกผมจะบวก จะเข้าไปบวกผมจะเข้าไปบวกนี่ไง มาสิมาสิมา มาสิมาสิมาสิ มาสิมาสิ มาสิ มาสิมาสิ มาสิ ขนมปัง มาสิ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  ไม่ไง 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 ผมต้องเข้าบ้านแล้ว ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว เออไม่ไหว ไม่ไหวผมจะตายผมจะตาย ไอ้คนเริ่มใหม่ ตอนเริ่มมาเราไม่ต้องสนใจเลยนะรีบฟาร์มให้เร็วที่สุดเลย ผมซื้อว่าหนึ่งร้อย เอ เอส นะ ตัวละครผม โอเค รีบเก็บหินให้เร็วที่สุดเก็บมา นำมาใส่ แล้วก็รีบตัดต้นไม้เลยนะ ไม่รีบเดี๋ยวเราจะโดนเดี๋ยวเราจะตายเร็วนะ คือวิ่งเร็วเลยเนี่ย คือนี่คือวิ่งเร็วนะครับทุกคน วิ่งเร็วจัดครับ ไม่เร็วเลย ผมตัวตัดตัด ตัดต้นไม้ ผมจะชี้บอกนะ ผมน่าจะรู้นะว่านี่ นี่ มันอยู่ใกล้นะมันจะโจมตีได้แรงนะ โจมตี ทำ damage มันเป็นสีเหลืองอะเหอะ มันจะนี่สีเหลืองมันจะลดเยอะนะ เราต้องใส่เตียงแรงเลยนะ เอาไม้ทุบต้นไม้ ผมไม่เข้าก่อน ผมคือผมจะได้รู้นะ ตอนนี้ผมยังครับตกตอนนี้ ยังไงผมตอนนี้ผมก็ยังคราฟเจ้านี่ไม่ได้นะ เจ้าพีเอ็กคนนี้นะ เอานี่เป็น เอานี่มันเป็นแส้ไว้ตีนะ สร้างหลักปักฐานไว้ตรงนี้ดีกว่า เราก็อยู่ตามสเต็ปของเราไปนะ ไม่ต้องไปสนใจเลยมากนะ เราถนัดแบบไหนก็เล่นถนัดแบบนั้นนะ ทุกคน ตอนแรกวันแรกผมก็ตายเลยนะ ตอนนี้ผมจะตายอีกไหมไม่รู้นะ เนี่ยผมจะต้องทุบ ทุบ ทุบไปนะ โต๊ะครับอยู่ตรงนี้จะเสี่ยงมากนะ ในการที่โต๊ะครับจะพังนะ ผมไม่แนะนำให้ทุกคนไว้อย่าง อย่างนี้นะ บางคนจะลืมนะนะ ลืมนะว่าเอาไว้ด้านไหนนะสร้างด้านไหนนะ บางคนอาจจะลืมนะทุกคน โอเค โดดออกได้เลยนะ แล้วก็กระโดดเข้าได้ด้วยนะ เนี่ยไฮโซฮะ แร่ แร่ทำกัน ว่าเดี๋ยวเร็วแร่ คือ ทุกคนนะ ถ้าเรา ถ้าเราถ้า ถ้าหน้าถ้าเราอยู่หน้านี้อยู่แล้วเราปลดล็อกของหน้านี้ไม่หมดนะทุกคน เราไม่สามารถที่จะเอาของของหน้าต่อไปได้นะ เราต้องให้ของมันเต็มนี่ก่อนนะ ให้มันครบนะในหน้านี้ก่อนนะ มาครับ พร้อมบวกนะ ผมค่อยไปสู้ตอนเช้ากัน พอ damage พอ damage นะทุกคน พอ damage เกมนี้ไม่มี fall damage นะทุกคน ไป เออ อืม อืม จะตายแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ทุกคน ได้หินแล้วต้องรีบฟาร์มเลยนะ สรุปนะครับทุกคนบ้านมันไม่ใช่ที่ปลอดภัยนะ ได้แล้ว ได้มาแล้วไปไปตัดไม้เลยนะ เดี๋ยวผมเกิดใกล้ต้นไม้ ทำลายต้นนี้เลย มันโดนสองต้นเลยนะ แล้วกดค้างเลยนะเล่นในโทรศัพท์มันกดค้างเลยนะ ในคอมไม่สามารถกดค้างเลยนะ คน เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะทุกคน I'm sorry bro เฮ้ยอ่า เอาเราไม่มีขวานเราไม่ต้องตัดต้นไม้ต้นอื่นเลยนะ เป็นตียาตกเย็นจังเลย ถ้าอยู่ไกลนี่มันจะ ตี damage ไม่เยอะนะ รีบหาต้นไม้ ถ้าเราเล็งตรงหลอดสีเขียวนะ จะโจมตีแล้วมัน damage เยอะนะ เห็นไหมเมื่อกี้แดงเมื่อกี้สีเหลืองนะ โจมตีได้ แรง สามสิบสองเลยเห็นไหมทุกคน สีหัว บอส บอสมันมาทุกคน เข้ามาบวกเลยนะ เข้าไปบวก คนแรกผมก็อยู่ได้นะทุกคน มันไม่มีประตูเข้านะ เข้าได้แค่ทางนี้ ยังเข้าสเลดแบบนี้ได้นะ ไม้เป็นหนึ่งนะทุกคน ถ้าเราตีใกล้ๆเนี่ยมันจะ ทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นนะ คน วันที่สอง การอยู่ของผม ได้ขวานแล้วด้วยทุกคน กินอาหาร เม็ด ตอนนี้ของผมน่าจะอยู่ไม่ได้แล้วนะ บ้านผม พังเละไปถึงหน้าเลย ได้ขวานแล้ว เดี๋ยวผมเอาโต๊ะครับมาด้วยอะเมื่อคืน มันมีแอปเปิลน่าจะดีนะทุกคน ผมอยากได้แอปเปิลมากเลยตอนนี้นะทุกคน ไม่ทุกคนตาย สูงสุดที่ผมอยู่ได้น่าจะสองวันนะทุกคน ของเรากันเป็นบ่อยเลยกันนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย